ชายทำร้ายตัวเองมา6 ปีเพื่อภรรยาผู้ล่วงลับทุกวันสวดมนต์ขออภัยต่อหน้าพระพุทธรูปบอกว่าตัวเองเป็นคนบาปภรรยาที่เขาคิดถึงสุดหัวใจเจ้าหนิงจริงๆแล้วยังไม่ตายและยังให้กำเนิดลูกชายให้เธอเพียงแต่เหตุการณ์อุบัติเหตุเมื่อ6 ปีก่อนทำให้เขาป่วยเป็นโรคจิตปัจจุบันแม่และลูกกำลังดิ้นรนเอาชีวิตรอดในวัดร้างแห่งหนึ่งในวันนี้เจ้าหนิงก็ไอเป็นเลือดและหมดสติไปลูกชายจินเอ๋อตกใจจนแทบสิ้นสติหมอบอกว่าถ้าอยากช่วยเจ้าหนิงต้องมี200 ปีแต่ยานี้ราคาถึง 2,000 ตำลึงเมื่อเห็นแม่ใกล้ตายจินเอ๋อในวัยเยาว์จึงตัดสินใจไปหาเงินเองแต่เด็กอย่างเขาจะทำอะไรได้ด้วยความสิ้นหวังเขาจึงวิ่งไปที่ถนนเพื่อขายตัวช่วยแม่ฉากนี้บังเอิญถูกไทเฮาที่ปลอมตัวมาเห็นเข้านางเห็นเด็กคนนี้หน้าตาเหมือนฮ่องเต้ตอนเด็กมากรู้สึกสงสารจึงให้เงินเขา 2,000 ตำลึงเมื่อจินเอ๋อได้เงินช่วยชีวิตก็กราบขอบคุณผู้มีพระคุณอย่างตื้นตันในขณะเดียวกันฮ่องเต้เสวียนเย่ก็พบว่าของมั่นที่เขาสะสมมาหลายปีแหวนหยกหายไป เขาสั่งให้คนค้นหาทั่วเมืองในที่สุดก็พบแหวนบนตัวจิงเอ๋อปรากฏว่าเมื่อไทเฮาให้รางวัลจิงเอ๋อเผลอทำแหวนตกแล้วจิงเอ๋อก็เก็บไปแต่ทหารองครักษ์ไม่ฟังเหตุผลกลับกล่าวหาว่าจิงเอ๋อเป็นขโมยระหว่างที่ยื้อแย่งกันแหวนก็ถูกทำแตกต่อหน้าต่อตาเสวียนเย่เห็นความทรงจำเดียวที่เหลืออยู่กลายเป็นผงก็เสียใจแทบขาดใจเมื่อเขาได้ยินว่าแม่ของเด็กคนนี้ก็ชื่อลู่เจาหนิงเช่นกันเขาก็ยิ่งโกรธจนระงับไม่อยู่คิดว่านี่เป็นเรื่องน่าอับอายอย่างยิ่งด้วยความโกรธจัดเขากลับสั่งให้ประหารชีวิตสตรีผู้บกพร่องในการอบรมบุตรลู่จอหนิงณเวลาบ่าย 3 โมง จินเอ๋อเห็นมารดาถูกนำตัวไปลานประหารก็ร้อนใจเป็นอย่างยิ่งเขาวิ่งวอนขอความช่วยเหลือจากทุกทิศทางแต่ไม่มีใครสนใจเขานึกถึงท่านผู้สูงศักดิ์ผู้ใจดีคนนั้นจึงวิ่งไปจนถึงหน้าประตูวังและได้พบกับไทเฮาอีกครั้งไทเฮาทอดพระเนตรเห็นเด็กคนนี้ที่หน้าตาเหมือนลูกชายของเขามากทำให้เขาสงสัยในใจจึงสั่งให้คนนำเลือดของเด็กมาทันทีและใช้ยาพิเศษทดสอบส่วนจินเอ๋อเมื่อรู้ว่าฮ่องเต้เสด็จออกจากเมืองก็รีบวิ่งออกจากประตูวังอย่างไม่คิดชีวิตและขวางรถม้าของเสวียนเย่ไว้เขานั่งคุกเข่าอ้อนวอนอย่างขมขื่นร้องเรียกชื่อแม่ซ้ำแล้วซ้ำเล่าลู่เจ้าหนิงสามคำนี้ราวกับฟ้าผ่าลงกลางใจของเสวียนเย่เขาตระหนักได้ทันทีว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเขาพาจิงเอ๋อควบม้าไปยังลานประหารเที่ยงตรงก็มาถึงวินาทีที่เพชฌฆาตยกดาบขึ้นเสียงของเสวียนเย่ก็ดังขึ้นหยุดเดี๋ยวนะเจ้าหนิงได้รับการช่วยเหลือสำเร็จแต่เขาก็ตกใจจนสติเลือนรางจนจำไม่ได้ว่าคนตรงหน้าคือเสวียนเย่ในขณะนั้นพระพันปีก็ยืนยันผ่านพิธีลับว่าจิงเอ๋อมีสายเลือดราชวงศ์เป็นลูกแท้ๆของเสวียนเย่เมื่อเผชิญหน้ากับลูกชายที่ปรากฏตัวขึ้นมาอย่างกระทันหันเสวียนเย่ก็จากตกใจกลายเป็นดีใจสุดขีดในที่สุดเขาก็เข้าใจว่าเจ้าหนิงไม่ได้ตายพวกเขายังมีลูกอีกคนในขณะนั้นเองก่อนหน้านี้นางร้ายใจโหดที่เคยรังแกแม่ลูกคู่นี้ซูชิงหวานก็ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งและต้องการทำร้ายพวกเขาเสวียนเย่จำเจ้าหนิงได้ในที่สุดความคิดถึงและความเสียใจตลอด6 ปีหลังไหลเข้ามาเขาโอบกอดภรรยาและลูกชายอย่างแน่นหนาสาบานว่าจะไม่ทำให้พวกเขาต้องทนทุกข์อีกต่อไปเขาประกาศต่อหน้าสาธารณชนว่าจินเอ๋อเป็นลูกชายของเขาจักรพรรดิในอนาคตและลงโทษซูชิงหวานอย่างรุนแรงเสวียนเย่พาแม่ลูกทั้งสองกลับวังแต่แล้วเจ้าหนิงก็อาเจียนเป็นเลือดและหมดสติไปอีกครั้งหลังจากที่หมอหลวงวินิจฉัยก็กล่าวว่าอาการป่วยของเจ้าหนิงนั้นหนักเกินเยียวยาเว้นแต่จะสามารถเชิญเจ้าสำนักแห่งหุบเขาหมอเทวดามาได้ ไม่เช่นนั้นชีวิตคงไม่รอด ในขณะเดียวกัน ท่านหญิงเจิ้งกัวกงมารดาของซูชิงหวาน เมื่อรู้ว่าฮ่องเต้ไม่เพียงแต่ไม่รับลูกสาวตนเป็นชายา แต่ยังมีบุตรนอกสมรสอีก ก็โกรธจัดทันที จึงเข้าวังไปกดดันไทเฮาเสวียนเย่รู้ดีว่าพระมารดาไม่โปรดเจ้าหนิงมาตลอด เพื่อปกป้องภรรยาและบุตร เขาจึงต้องโกหกออกไปว่ายังหาเด็กไม่พบ แต่ไทเฮาทรงร้อนใจที่จะพบหลานชาย จวนอ๋องแห่งแคว้นจิ้ง สั่งให้ค้นหาจิงเอ๋อทั่วเมือง สาบานว่าจะตามหาหลานรักของตนให้เจอ จิงเอ๋อผู้ไม่รู้อิโนอิเน่เพื่อรักษาอาการป่วยของมารดา จึงได้เดินทางไปยังโรงละครร้อยฉากเพียงลำพัง เพื่อสอบถามข่าวคราวของหุบเขาหมอเทวดา ไทเฮาผู้เฝ้ารอมานานหลายวัน ในที่สุดก็มองเห็นใบหน้าที่คล้ายคลึงกับจักรพรรดิในฝูงชน นางชี้ไปที่จิงเอ๋อด้วยความไม่อยากเชื่อ ถามด้วยเสียงสั่นว่านั่นหลานรักของข้าใช่ไหม